สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาผ่าอะโวคาโดลูกแรกในชีวิตเลย เป็นอะไรที่ลุ้นกับตัวเองมากๆว่าเฮ้ยจะกินได้หรือเปล่า
เมื่อเป็นการซื้อมากินครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็คือการผ่าอะโวคาโดครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งจริงๆก็ผ่าถูกต้องนะคะ แต่ตอนที่บิดอ่ะ เราจะไม่บิดแบบนี้นะคะ เราจะต้องบิดแบบขยับหมุนไปหมุนมาแล้วเอาออกค่ะ แต่ว่าผ่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะสำหรับอะโวคาโดครั้งแรกของหลิน
เดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาติกันดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นรสชาติมันๆจืดๆก็อร่อยดีนะ หลินกินได้ เมื่อลองชิมแล้วมันไม่ได้กินยากอย่างที่คิด มันจะมีรสชาติมันๆแต่ไม่ได้หวาน ต้องกินลูกที่สุกนะคะ พอหลินไปอ่านคือลูกที่มันขมที่มันมีรสชาติขมคือมันไม่สุก เราจะต้องเลือกลูกที่สุกกำลังทานมันก็จะไม่มีรสชาติขม มันจะมันๆจืดๆ ซึ่งหลินก็กินเปล่าๆหลินว่ามันก็อร่อยดี ตอนแรกหลินมองอะโวคาโดเห็นหน้าตามันแล้วหลินมีความรู้สึกว่ามันคงรสชาติเหมือนแตงไทย ที่ก่อนจะซื้อมากินก็คืออ่านนั่นนี่นู่นอ่านรีวิวอ่าน อ่านจนไม่กล้าซื้อมากิน กลัวตัวเองจะกินไม่ได้ ทั้งที่ตัวหลินเองอะนั่งดูรีวิวอะหลินโคตรอยากกินเลยนะ เพราะว่าหลินรู้สึกว่าทำไมเขากินน่าอร่อยจัง แต่ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ดันคอมเมนต์ว่ากินยังไงให้อร่อยคะ เออแล้วก็บังเอิญไปเจอเพื่อนสนิทโพสต์ใน Facebook ว่า กินอะโวคาโดยังไงให้อร่อย แล้วหลายคนก็บอกว่าเออกินไม่เป็น แต่ก็มีคนส่วนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันอร่อยนะ หลินก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกูจะซื้อมากินดีปะวะ เพราะจริงๆใจตอนนั้นกะจะไปสั่งมาเป็นแบบหลายๆโลเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคุยกับตัวเองว่าเออไปลองซื้อมาสักลูกลองกินดูก่อน ถ้ากินไม่ได้จะเสียอะโวคาโดเพียงแค่หนึ่งลูก แต่ถ้าเกิดเราไม่ลองดูก่อนนะ เราก็จะเสียอะโวคาโดทั้งลังที่เราคิดว่าจะไปสั่งเขามากินนะคะ ไปซื้อมาลองทานสักหนึ่งลูกเหมือนหลินดูก่อนนะ ถ้าเกิดอร่อยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่เราชอบกินของที่มีประโยชน์ ถ้าลองแล้วมันไม่อร่อยถูกใจเราก็จะได้ไม่เสียเงินฟรีเนาะ สิ่งที่หลินอยากจะกินเลยหลักๆ คือมันเป็นผลไม้ที่ช่วยลดความอ้วน เป็นเนยมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ทานอะโวคาโดช่วยลดความอ้วนได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง แต่มีคาร์โบแล้วก็น้ำตาลต่ำ มีกรดโอเลอิกที่ช่วยกระตุ้นให้สมองของเรานั้นอิ่มเร็ว แล้วก็ไม่หิวบ่อยนะคะ เป็นไขมันดีที่จะช่วยขจัดไขมันเลวนะคะ ช่วยลดไขมันในเลือด ครั้งแรกที่หลินลองทานเนี่ย เฮ้ยคะมันรู้สึกอิ่มจริงๆ ไม่ได้เวอร์นะ คือทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันอิ่ม มันอยู่ท้อง ก็แปลว่ามันจะสามารถช่วยลดความอ้วนได้นั่นเองค่ะ ไฟเบอร์สูง แล้วก็มีโปรตีนสูงด้วยนะคะ ซึ่งโปรตีนในอะโวคาโดเนี่ยเป็นโปรตีนที่สามารถย่อยง่าย แล้วก็ไม่ทำให้เราท้องผูก ซึ่งจะเชื่อมโยงกับการลดความอ้วนเห็นไหม เอ้ย เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แล้วฉันก็ฟินมากๆที่ฉันสามารถกินได้นะคะ เพราะว่า ได้เวลาลดความอ้วนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อ้วนอีกแล้วดูแก้มดี <laughs> จริงๆแล้วประโยชน์ของอะโวคาโดก็คือมีเยอะมากนะคะ ก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิว บำรุงผม การที่ทานเป็นประจำก็จะช่วยหลีกเลี่ยงการเป็นโรคหัวใจ วิตามินต่างๆที่มีในอะโวคาโดก็จะช่วยลดการเป็นเหน็บชา การเป็นปากนกกระจอกอย่างนี้ ซึ่งอะโวคาโดมีประโยชน์มาก ถ้าทานได้ก็คือโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะทานนะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนทานยากเขาบอกว่าให้ทานกับน้ำผึ้งจะอร่อยมากๆเลยนะทานกับน้ำผึ้งได้นะคะ ทานกับโยเกิร์ตได้เขาว่ามือใหม่หัดทานเนี่ยต้องทานประมาณนี้ก็จะสามารถทานอะโวคาโดได้ง่ายดายแล้วค่ะ แต่สำหรับดิลินว่าเอ้ยมันอร่อยดีนะ ลองไปซื้อมาทานกันนะคะ มันมีประโยชน์มากๆเลย วันนี้ก็คืออยากจะโชว์ด้วยแล้วก็อยากจะแชร์ด้วยนะคะ
อะโวคาโดเพื่อสุขภาพที่ดีและก็ความสวยของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย